อืม ทำไมไม่บอกเขาไปว่ามีแฟนแล้ว อ่ะน่ารักจังเลยน่ารักจังเลย
ใคร จะจะให้บอกว่ามีแฟนเป็นหมีภูอ่ะ
คนอะไรน่ารักจังเลยนะ ทำไมไม่บอกไปว่ามีแฟนแล้ว พี่กวางน่ารักมากๆเลยอ่ะพี่กวางอ่ะพี่กวางน่ารักมากเลย
พอ พอพอหยุด stop stop
ไม่ ต้อง ไม่ต้อง ทำอะไรยังไงพี่กวางน่ารักมากเลยอะไรอย่างงี้
มาบ่นมาเป็นชุดคืออะไรเธออย่ามากบเกลื่อนเธอไปทำอะไรมาก่อน
เงี้ เงี้ เงี้เงี้ เงี้ ไปทำอะไรบอกว่าฝนตกไปเช็ดรถไปเช็ดรถ
อันนี้ก็ขัด
พี่กวางน่ารักจังเลยทำไมไม่บอกว่าโอ๊ยพี่น่ารักแต่พี่ก็มีแฟนแล้วเนี่ยทำไมไม่บอกไม่บอก ฮะ ฮะ
เขาไม่ได้ถามเขาไม่ได้ถามว่ามีแฟนหรือยัง
เขาไม่ได้ถามเขาไม่ได้ถามก็บอกเขาไปดีถึงพี่จะน่ารักแต่พี่ก็มีแฟนแล้วนะครับน้องเนี่ย
ไม่เขาก็บอกว่าเขาแค่บอกว่าน่ารักเขาไม่ได้ถามว่ามีแฟนยังเราจะไปถามตอบไม่ตรงคำถาม
เออ น่ารักน่ารักจังเลยพี่กวางพี่กวางกินข้าวหรือยังพี่กวางทำอะไรอยู่เนี่ย ถึงพี่จะทำอะไรอยู่แต่พี่ก็มีแฟนแล้ว
เธอไม่ชนะเราหรอกเธอไม่ต้องมาบ่น
อะไร ทำไมมันสะดุดอ่ะ
เธอไม่ต้องมาบ่น
บ่นแหละ
ก็ก่อนที่เธอจะวางสายไปเธอบอกว่าเธอจะไปอาบน้ำแล้วนะ
ใช่ก็ฝนมันตกไงแล้วลืมเช็ดรถเมื่อกี้
บอก ไม่ต้องแล้ว
ล้างรถมาตั้งแต่แรก
แล้วเราขอโทษและทานโทษนะคะขอขออนุญาตนะคะคุณทนายค่ะ คือดิฉันขอถามว่าคุณเช็ดรถตอนฝนตกเหรอคะ
อะไร
หรือยังไง
ก็ฝนมันหยุดแล้วบอกว่าพิมพ์เนี่ยเคยอ่านบ้างไหมเคยอ่านในเม้นต์ไหม บอกว่าฝนมันตกแล้วมันสาดใส่รถแล้วก็ไปเช็ดรถ
แล้วเธอไม่ได้บอกว่าฝนหยุดไงเธอบอกฝนตกมันสาดก็เลยไปเช็ด
นะ ฝนสาด
เธอจะให้
ใส่รถ อ่ะก็มันก็มีหลังคามันก็เช็ดได้ดิ
เออแล้ว ไอ้กระดอยหอยสัง
ไม่ต้องไม่ต้องเลยไม่อ่านเม้นเขาเลยข้ามเม้นเขาตลอด
ไม่ต้องไม่ต้องอ่านแต่น้องหลินหลีคนเดียว
ไม่ต้องนี่นี่อาบน้ำก็เปิดเธอทิ้งไว้เช็ดรถก็เปิดเธอทิ้งไว้ ดูเธอตั้งแต่วินาทีแรกแล้วไม่ต้อง
เนี่ย
กินสลงสาลี่สละสเลอะนั่น
อะไร
อ๋อพี่นักวิ่งหนูอ่ะกินไม่ได้เพราะว่าวันนั้นน่ะหนูไม่สบายหนูก็ไม่ได้กินทุเรียนเนี่ยเนี่ย คือไม่สามารถพิมพ์ได้คือเปิดดูตลอดโทรศัพท์นี่ร้อนจีเลยนี่
ก็เธอไม่ยอมไปอาบน้ำไง จ้า จ้าพ่อหมีภูจ้ามัวไปจกแต่น้ำผึ้ง
หันมาอีกทีปุ๊บอ้าวมีแต่คนจีบมีแต่คนจีบ เสื้อสีเขียวแขนสั้นน้องมีน้องคนหนึ่งแม่หนูว่าเออก็สั่งเหมือนกันแน่ก็ดูตลอดอะดูตลอดแหละ แต่คือไม่ได้เม้นก็คือมือเช็ดรถอยู่เนี่ยมือเนี่ยเดี๋ยวลอกอีกแล้วนี่
จะเปิดเสื้อตอนไหนเนี่ย
ก็รอของเธอเสร็จอ่ะ เดี๋ยวก็จะมีแบบคนเขารอนานอีก
เนี่ย
เธอไม่เอาแขนยาวมาใส่ให้น้องดู
ใส่ตอนไหนแล้วยังไม่ได้กลับหอเลยเนี่ย
อ๋อเหรอ
แล้ววันนี้ไม่ต้องหนีหลับก่อนแล้วมาโวยวายตอนตีสาม
หนีไปแต่งงานอ่ะ
ขอร้อง
ทำไมถึงทำกับฉันได้
หมดแล้วเหรอ
รักพ่อบ้านขอบคุณนะครับ รักลูกบ้านเหมือนกันนะครับเลิฟๆขอบคุณห้าร้อยเจ็ดคนนะ พี่มิ้นขอที่มาของคำว่าคุณครูนกกระจอก
อย่าหาทำเด้อ
คุณครูนกกระจอก ใช่เขาเป็นคุณครูนกกระจอก
ขายาวเอ็มหมดแล้ว
เสื้อมีสีอะไรบ้างคะเสื้อมีสีดำ
เอาเอาใส่ในถุงเลยค่ะแต่ว่าไม่ต้องปิด
สีดำอันนี้ไม่ใช่สกินสีขาวนะคะเขาเรียกว่าสกินสี
แล้วมีสีอื่นอีกไหมคะ
มุกเงิน
มีแค่สองตัวเนาะ
แล้วก็มีสีขาวสกินสีดำมีขาวสกินสีแดง แล้วก็มีสีม่วงพาสเทลสกินสีขาวแล้วก็มีสีแดงสกินสีดำแล้วก็มีสีแดงสกินสีขาว เสื้อมีแค่นี้ค่ะ อ่าตัวสกรีนมันจะไม่เหมือนกันตัวสกรีนมันจะเป็นคนละสีแต่เสื้อจะมี ดำ ขาว แดง
พี่เบลขีดขีดขาวยาวให้หน่อย
ม่วงพาสเทล
ว่าขาด
แต่เสื้อตัวเสื้อตัวนี้มันสวยจริงๆนะ มันใส่แล้วมันแบบ
ค่ะ Thank you ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
อ่า
ขอบคุณครับ
คิดว่าน่าจะเปิด ตอนแรกว่าจะเปิดคืนนี้ อืมเห็นพี่กวางไลฟ์อยู่พอดีเออก็เลย มาแอบส่องพี่กวางไลฟ์ก่อนก็เลยมาก่อน
หน่วยอ่ะ
อะไรคะ
ขอบคุณนะคะ หน่วย
เหนื่อย เหนื่อยไหมคนดีมีพี่เป็นแฟน
เหนื่อยหนักกว่าเดิมอีก
พี่มิ้นเก็บทุกเรื่องไปฝันก็คือเรื่องของเรื่องอะนะคะเมื่อคืนพี่
เสื้อน้องส้มอยู่กับพี่
ขอบคุณพี่มินนี่ภูนะคะสำหรับของขวัญก็เมื่อคืนนะคะ
ขอบคุณพี่มินนี่ภูค่ะ ขอบคุณอะไรอ่ะ โอ้ยขอบคุณไม้ทองคำ
พี่บัวบัวพี่บัวบัวพี่บัวไม่เห็นส่งหัวจงหัวใจให้เราเลยทีมพ่อบ้านเราอ่ะทีมพ่อบ้านเราอ่ะ ใครเรียกน้องหมีภูนี่จะตี ตี
ไอหมีภู
อย่าเลย คุณนกคุณคุณนกกระจอก
ไอหมีภู
คุณคุณนกกระจอก <laughs>
อุ้ยขอบพระคุณนะคะ ขอบพระคุณนะคะ
คือคุณนกกระจอก
ปันชาร์จแบตก่อนปันไม่มีที่ชาร์จแบต
เอ้าแล้วจะไปแล้วนี่ จะไปแล้วเหรอ
ปันไม่มีที่ชาร์จแบตก็เรามาตั้งนานแล้วเธออะ
เรากำลัง ก็กำลังจะเล่าให้ฟังอยู่เลยจะเล่าที่มาของคุณครูนกกระจอก แล้วก็จะเล่าเรื่องของเมื่อคืน ก็วันนี้ก็จะมาพูดเรื่องเสื้อ คุณครูนกกระจอกไปแล้วเหรอ เออคุณแล้วก็คุณครูนกกระจอกก็ชาร์จแบตแล้วก็คุณครูนกกระจอก ก็
การที่เรามองนกกระจอกแล้วเราสงสัยว่าทำไมมันต้องชื่อนกกระจอก
ก็อะไร
มันไม่ได้หมายความว่าเราจะอยากเป็นนกกระจอก
<laughs> ก็อย่างนี้อะทุกคน <laughs> เมื่อกลางวันเมื่อกลาง
งั้นเธอเอาแบบ
เมื่อกลางวันของวันนั้นที่พี่กวางมาหาพี่มินที่บ้านคราวนี้มันมีนกเขาใช่ไหม ตอนแรกพี่ก็เถียงพี่กวางว่ามันเป็นนกพิราบพี่ไม่รู้จักหรอกว่านกเขานกพิราบมันเป็นยังไงไงเออแล้วคราวนี้พี่กวางก็บอกว่ามันเป็นนกเขานกเขานกเขาก็เถียงกันอย่างนี้ก็ไม่ได้เกิดอะไรขึ้นหรอก ผมมันยุ่งจังเลย แล้วคราวนี้ แล้วคราวนี้พี่กวางก็ถามว่าเออแล้วทำไมนกกระจอกคนถึงเรียกว่านกกระจอก เออพี่วินก็เอ้ามันคงกระจอกหรอมั้ง แต่กวางพี่กวางก็บอกว่าเอ้ยมันไม่กระจอกหรอกนะ
มันก็ไม่ได้กระจอก
พูดเรื่องนกกระจอกน่ะนานมากไง แบบในหัวมีแต่นกกระจอกนกกระจอกอะไรอย่างงี้ไงเออแล้วทำไมเรียกว่านะคราวนี้ อ่าก็นอนหลับไปปกตินี่แหละตื่นขึ้นมานางก็นอนอยู่แขนเนี่ยแหละนางก็นอนอยู่แขนนี่ใช่ปะ แล้วก็นางก็จะหัวเหม่งหน่อย เวลาแบบอะไรอย่างเงี้ยนางก็จะหัวเหม่งหน่อยหัวหัวนางก็จะอย่างนี้เลยหัวนางก็จะเหม่งเหม่งหน่อยเออก็ อารมณ์ประมาณแบบ
เราไม่ได้หัวหลุย
ก็อย่างนี้ใช่ไหมนางก็คือนางจะนอนต่ำกว่าพี่นางจะนอนมากอดพี่อยู่ตรงเนี้ยเออ จะนอนอยู่ตรงหน้าอกพี่ใช่ปะล่ะเออแล้วคราวเนี้ยพี่ก็ตื่นขึ้นมาประมาณหกโมงพี่ก็สะดุ้งตื่นขึ้นมาแล้วก็แบบเห็นแต่หัวเหม่งอ่ะเห็นแต่หัวเหม่งอย่างเงี้ย แล้วในฝันอ่ะมันก็ฝันว่ามันฝันเห็นนกกระจอกแล้วก็ไปเรียนหนังสืออะไรสักอย่างในตื่นขึ้นมาแบบสลึมสลือ แล้วก็เอามือลูบหัวเขาว่า คุณครูนกกระจอกตื่นแล้วเหรอ พูดโดยที่แบบว่า
อะไรของเธอวะ
พูดแล้ว
ไอ้บ้าเอ้ย
ตอนแรก ตอนแรกนึกว่าละเมอ แบบเขาเรียกว่า ครึ่งหลับครึ่งตื่นน่ะทั้งตื่นทั้งหลับทั้งฝันน่ะ ก็เลยบอกว่าคุณครูนกกระจอกอะไรอย่างเงี้ยก็แบบคุณครูนกกระจอกตื่นได้แล้วนางก็หลับอยู่ไงแล้วก็แบบลูบหัวเหม่งเขาอ่ะคุณครูนกกระจอกตื่นได้แล้ว แล้วนี่
อะไรของเธอ
อันนี้ก็ เหลือกตาขึ้นมาตาเขาโตอะทุกคนปึ๊ก แล้วก็คุณครูนกกระจอกอย่ามาทำอย่างนี้เออเนี่ยแหละค่ะที่มาของคุณครูนกกระจอก
ตั้งแต่คืนนั้นมานางก็เรียกคุณครูนกกระจอกตลอดเลย
กึ่งหลับกึ่งตื่นภาษาไทยเขาเรียกว่าอะไรก็ไม่รู้อะครึ่งหลับครึ่งตื่นอะไรนะ ใช่ตั้งแต่นั้นมาเขาก็เป็นคุณครูนกกระจอกไปเลย เพราะฝันเห็นคุณครูแล้วก็ฝันเห็นนกกระจอกที่เถียงกันไง ใช่มัน มันมันมันก็มันเช้าแล้วนะมันจะละเมออะไรหกโมงอะแล้วตื่นมาเช้ามากเลยไงเออแล้วก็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 คือแบบมันมันไม่ชินไงทุกคนแบบมีคนมานอนเกาะอะไรอย่างเงี้ย เออ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย แบตหมดเหรอ
แบตหมด
โอ้ย มันไม่ชินอ่ะ
แบตเหลือสิบเปอร์
เออ มันไม่ชินไงแบบมีคนมานอนเกาะอะไรอย่างเงี้ยปะคือมันไม่ชินอ่ะพอเข้าใจปะ
เขาบอกว่าเล่าเล่าความคำว่าพ่อบ้านเป็นหมีภูหน่อย พี่กวางพี่มิ้น บอกพี่มิ้นอ่านข้อความหนูหน่อย น้องลินหลีบอกให้อ่านหน่อย
แล้วนะข้อความน้องหลินหลีคือข้อความไหน
คือที่มาของหมีภูนะคะ ทุกคนโฟกัสที่หน้าพี่มิ้นทุกคนจะรู้คำตอบ <laughs>
เรื่องคืนนั้นเรื่องคืนไหนวะ เรื่องคืนไหน
เรื่องคืนที่เธอบอกว่าเราหนีไปแต่งงาน
ใช่ค่ะใช้อ๋อเมื่อคืน เมื่อคืนอ่ะพี่อะง่วงมากคือเพลียมากไงทุกคน คือเหนื่อยเพลียมากคือพี่มาถึงอ่ะพี่แบบรีบแกะของใช่ไหมรีบแกะของทุกอย่างหมดเลยแบบลง story อะไรอย่างเงี้ยเนาะเออแล้วก็พร้อมกินกินข้าวตั้งแต่แบบ ทุ่มหรือหกก็ตั้งแต่แบบที่ว่า ปิ้งปลาหมึกอ่ะเออเผาปลาหมึกนั่นแหละอืม กินข้าวเสร็จแล้วก็ปกติก็คือแบบ มันร้อนแล้วมันปวดหัวด้วยแล้วคราวเนี้ยอืม พี่กวางเขาก็มัวแกะของลง story แล้วเขาก็ยังไม่ได้อาบน้ำมันก็
ใช่
ห้าทุ่มแล้วแหละคือเขายังทำอะไรไม่เสร็จ
สี่ทุ่มสี่ทุ่มจะห้าทุ่มห้าทุ่มแล้วเนาะ
เหรอเออสี่ทุ่มห้าทุ่มแล้วแหละแล้วคราวเนี้ย แล้วคราวนี้ใช่ไหม พี่ก็บอกว่าคือพี่ปิดไฟหมดแล้ว
เอาแมงเม่าใส่ไปให้น้องด้วยพี่เบล
แล้วก็เลยบอกว่า กวางเธออะ จะนอนตอนไหน
อุ๊ยมันไม่ใช่
กวางก็บอกว่าอย่าเพิ่งนอนรอรอก่อนพี่ก็เลยบอกว่าโอเคโอเคเดี๋ยวรอก็ดู TikTok ไปไง แล้วคราวนี้ก็เลื่อนไปเลื่อนไปแบบ เจอแบบ นาฬิกาปลุกก็ไม่ได้ตั้งนะเมื่อเช้าเมื่อวานอ่ะ ก็ก็แบบเลื่อนไปก็คือยังไม่หลับไงเพราะทุกทีจะรอเขาตลอดแต่คือเหนื่อยอ่ะคือรู้ตัวเองว่าตัวเองเหนื่อยคือตัวเองง่วงนอนมากตื่นเช้าไงเมื่อวานตื่นตั้งแต่ตีห้า อ๋อพี่น้องพี่น้องขับรถดีๆนะคะเออเมื่อวานตื่นตั้งแต่ตีห้า คือตื่นเช้าแล้วงานมาทั้งวันไงเออแล้วคราวนี้ก็ อันนี้ก็ไม่ยอมอาบน้ำ อันนี้ก็มัวแต่อะไรก็ไม่รู้ แบบดีใจกับของที่น้องส่งมาให้อยู่ไง เออ
อุ้ยเราตื่นเต้นกับถังขยะเดะมันแบบอ้าอ้าหกผูกเองได้
เออ เออนั่นแหละ
โคตรเท่
อันนั้นก็อะไรไม่รู้พูดแต่ถังขยะ
อุ้ย
พี่ก็บอกเขาว่า เฮ้ยเธอมันคือเครื่องซักผ้าน้อยเว้ย เอาไว้แบบซักชุดชั้นในอะไรอย่างเงี้ย เออ แต่ก็เราก็ไม่รู้ไง
มั่ว
เราก็ไม่รู้ไง เออ แล้วคราวเนี้ย แล้วคราวนี้ใช่ไหม ก็เลื่อนดูมันเป็นแบบมีแต่คู่แต่งงานน่ะ เออ มีคู่แต่งงานคู่นึงแหละ คือเออเขาก็น่ารักดีเนาะแบบผู้ชายผู้หญิงแต่งงาน ก็ก็ดูอ่ะเออก็ดูงานแต่งดูอะไรอย่างเงี้ย
อีกแล้วเหรอ
เออ ก็สวยดีอะไรอย่างเงี้ย เออ แล้ว ก็เผลอหลับไปตอนไหนก็ไม่รู้ ก็คือก็หลับไปเลย พี่กวางก็บอกว่าเฮ้ยอย่าเพิ่งหลับรอเราก่อน พี่ก็บอกโอเคโอเค คราวนี้ หลับไปตอนไหนก็ไม่รู้ ตื่นมาอีกทีตีสาม ฝันว่าพี่กวางอะหนีไปแต่งงานกับผู้ชาย อันนี้ก็โวยวายเลย ร้องห่มร้องไห้ทั้งในฝัน ชีวิตจริงก็แบบ เฮ้ยแบบใจสั่นหมด แล้วก็รีบโทรหาเขาตีสาม จริงอะไม่รู้หรอกว่าตีสามนะ คือแบบ ก็แบบ เฮ้ย ฉันรอตั้งนานแล้ว เธอทำอะไรเนี่ย เธอวางสายไปทำไม อะไรอย่างงี้ ก็โทรไปก็ไม่รับ แล้วก็ลุกไปเข้าห้องน้ำ เมื่อ เมื่อคืนพ่อนอนอยู่ที่หน้าห้อง พ่อก็ถามว่าทำไมตื่นเช้าจัง แล้วก็ถามว่าตื่นเช้าอะไรวะ แล้วก็ไม่ได้ ไม่ได้สนใจไง ก็ยังไม่ได้เห็นนาฬิกาไง ก็ว่าตื่นเช้าอะไร แล้วก็ลุกไปเข้าห้องน้ำปกติ พอกลับมาก็แบบกำลังจะต่อ กำลังจะแบบ เฮ้ย เธอต้องไปแต่งงานแล้วเหรอ เธอไปแต่งงานกับใครอะไรอย่างงี้ใช่ไหม อืม แล้วพอมาดูปุ๊บ นาฬิกาตีสาม
อุ้ย
ครึ่ง แล้วกวางก็วางสายไปก่อนเที่ยงคืนอีก อ้าว นี่ฉันฝันเหรอ <chuckles> ก็กว่าจะนอนหลับอะค่ะ ถึงตีห้า ถึงจะนอนหลับอะ
ก็เธอมันเป็นหมีภูไงบอกแล้วอย่ากินน้ำผึ้งเยอะ
ก็มันง่วง มันง่วงมากๆ มันง่วงมากๆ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  แล้วมันเพลียมากๆมากๆมากๆไง แล้วก็
แบตปันหมด
ก็ไม่ยอมอาบน้ำสักที แล้วก็ไม่รู้ว่าเขาหลับหลับไหน
ใช่ค่ะพี่มิ้นเป็นหมีภู
คุณครูนกกระจอก
อ๋อ
พี่มิ้นน้องแวะมา น้องไปอ่านหนังสือสอบก่อนนะคะ มีกำลังใจ เออ พี่เองก็ยังไม่ได้อ่านเลย สั่งเสื้อทางไหนคะพี่มิ้นในเฟซค่ะ
คลิปนอนตักต้องมาน้องบอก
อะไรนะ
น้องบอกว่าคลิปนอนตักต้องมาต้องเล่าคลิปนอนตักว่าสัน
คลิปนอน คลิปนอนปากนั่นต้องขอบคุณพี่กวางจริงๆ เรื่องของเรื่องมันมีอยู่ว่า พี่มิ้นท์น่ะ ไปทำงาน แล้วพี่กวางอ่ะ ไปรอพี่มิ้น พี่มิ้นทำงาน คือพี่มิ้นทำงานกลางแดดไง คือต้องออกไปกลางแดดอ่ะ แล้วพี่กวางอ่ะจะต้องมานั่งรอพี่มิ้นท์น่ะ
มีถุง
อยู่ที่ศาลา
พี่เบลเอาถุงนี้ ถุงว่างอะค่ะ
อยู่ที่ศาลาตั้งแต่ช่วง สิบเอ็ดโมงถึงเที่ยงอ่ะ มันคือช่วงนั้นน่ะอากาศมันร้อนมาก คือที่กำแพงอ่ะ ที่กำแพงอ่ะ ช่วงนี้อากาศร้อนมากๆ แล้วด้วยโดยนิสัยส่วนตัวของนางอ่ะ นางอ่ะอยู่ในอากาศร้อนไม่ได้ ตอนแรกว่าก็จะให้นางแบบอยู่ในรถอะไรอย่างเงี้ย คือ อืม ก็นางก็ไม่ได้อยู่ นางก็ไม่อะไรอย่างเงี้ย นางก็อยู่ข้างนอกศาลา อืม เออ แล้วทำไมไม่อยู่ในรถวะ แล้วที่รักตามเขาไปทำไม ที่รักไม่อยู่ในรถวะ
ไม่เอาอ่ะ
อืม เขาไม่ยอมอ่ะ คือ คือสตาร์ทรถไว้ เขาก็ไม่อยู่ในรถนะ เขาแบบ เขาก็เดินออกมา ก็ไปนั่งอยู่ศาลาคนเดียวเขา เออ เขาไปนั่งศาลาอยู่คนเดียวแล้ว แล้วเราอ่ะ อากาศมันร้อนมากๆนะทุกคน แล้วมันไปประมาณชั่วโมงสองชั่วโมงอ่ะ นานมากเลยอ่ะ ร้อนแบบร้อนจัดเลย เออ แล้วคราวเนี้ย พอเสร็จงานใช่ไหม เราก็กลับบ้าน พอกลับบ้านอ่ะ พี่มิ้นอ่ะ ก็กลับบ้านคือ เย็นมากเลยเนาะ มัน มันแบบเย็นนี่หมายถึงว่า อา อากาศในห้องอ่ะ คือมันเย็น มาอยู่ในห้องไง แล้วคราวนี้มันร้อน มันร้อนแบบ เขาเรียกว่าไง มันร้อนจัด แล้วกลับเข้ามาในห้องมันเย็น แล้วคราวเนี้ย พี่อ่ะ ก็เหมือนนั่งทีมงานอยู่ เพื่อจะทำงานส่งอะเนาะ มันจะต้องรายงานข่าวอะไรอย่างเงี้ย แล้วนางอ่ะ คือนางเพลียแดดไง นางเพลียแดดมาก แบบมันร้อนอ่ะ ร้อนอ่ะ เออ คนร้อนมาเจออากาศเย็น นางก็มานอนอยู่ที่ขา แล้วคราวเนี้ยนางก็หลับเลย นางก็กอดขาพี่ไว้แบบ แบบ น่าเอ็นดูอ่ะ น่าสงสารคุณครูนกกระจอกมากเลยอ่ะ เป็นแบบ น่าเอ็นดูมากหัว
คุณครูนกกระจอกอย่างเงี้ย
หัว หัวคุณครูนกกระจอกนะ แบบเหม่งมากเลย หัวเหม่งมากเลย ใสเกียมเลย ใสแบบ ใสๆอ่ะ คือแบบเห็นแล้วเอ็นดูมากแบบ
มีขอบคุณครับ
เอ็นดูเอ็นดูจริงๆเห็นแล้วแบบ
เฮ้ยอันนี้ของใครอะ
อืม แบบ
มันหลุดเหรอ
นางน่ารักมากอ่ะ คือเห็นนางน่ารักแบบนี้แล้ว คือนิสัยนางน่ารักมาก
โอ้โห นึกว่าพระอาทิตย์
ๆ ใช่ พี่ตอนแรกพี่ก็นึกว่า เฮ้ย ทีมงานอยู่พระอาทิตย์ที่ไหนมาแซวส่องมาที่ตาวะ พระอาทิตย์ยังไม่ตกเหรอ อะไรอย่างงี้ อ๋อ ที่ไหนได้หัวแฟนเรา
คนจีน
ไม่ได้ ไม่ได้อารมณ์โมเมนต์หวานนะ ที่เอามือปัดปัดนี่คือแบบปัดแสงไง ปัดแสงพระอาทิตย์ แสงพระอาทิตย์จะมา โอ้ปัดปัดแสงพระอาทิตย์
อันนี้ แมงเม่าแมงเม่าจากโคราชนะคะ เดี๋ยวใส่ไปให้คนหนึ่งตัวหนึ่ง ของใครได้ได้เสื้อ
เฮ้ย เฮ้ย
แพ็คเสื้อใส่แมงเม่าไง ของแถม
นั่นแหละค่ะ ปัด ทุกคนไม่ได้ละมุน ปัดแสงพระอาทิตย์ พระอาทิตย์มันส่องหน้า
แล้วหัวแบบเงาด้วยนะ
หัวเงาวับปัดแสงพระอาทิตย์แสงมันแบบแยงตาเหลือเกิน
ไม่มันร้อนคือปกติอะคือกวางอะโดนแดดได้ไม่นาน เพราะว่า คือเราอะ
เพราะว่า
เป็นคนเป็นลมง่าย
อ่าฟิลเลอร์ฟิลเลอร์จะละลายไงโบท็อกจะละลายโดนนานเกินไป
เออ ฟิลเลอร์จะละลาย ละลายตั้งแต่ย่างกุ้งเธอแล้วล่ะ
ใช่ใช่ใช่ <chuckles> เกือบซึ้ง
มันไปหมดแล้วล่ะ
<chuckles> รอพี่กวางตัดก่อนนะคะไอคลิปอะพี่มิ้น
เธอยังส่งมาให้ไม่หมด
บอกที่หนูส่งไปใช้ค่ะเดี๋ยวใช้นะคะ
หมี่ภูเลาะคืออะไร
มีภูล็อกคือ
กินไม่ได้นะปัน
มีภูใต้เหรอ
ไม่รู้ พระอาทิตย์
ติดแอร์ไหมไม่ได้ติดค่ะเกือบดีเกือบดี
พี่กวาง สวัสดีครับ
<chuckles>
ตาน้องกวางบวมบวม
แสงแดดมันแยงตาหรือจะสู้สายตาที่แยงใจ
บวมค่ะเพราะว่ากวางแพ้แสง แบตอย่าหมด แบตหมดแล้ว
พี่กวางแถมอะไรไปให้น้องอะในเสื้อหรือมีเสื้อเปล่า
ก็แมงเม่าไง
ๆไม่ใช่
เออ เออ บ่นดิ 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 เนี่ย เขาอุตส่าห์แบบ
สั่งในเฟซค่ะตอนนี้เดี๋ยวพี่มิ้นจะทำในเฟซเดี๋ยวพี่มิ้นจะได้ตอบเอา
พี่เบิร์ดอ่ะ เสร็จยัง พี่เบลอ่ะ จริงอ่ะ อันนั้นคือเหลือใช่ไหม
อยากได้เสื้อค่ะเดี๋ยวรอก่อนนะคะ
หนูว่าไม่เหลือหรอกต้องมีคนที่ยังได้ไม่ครบ
เดี๋ยวเดี๋ยวก็จะทำมันรูปวันนี้ให้เสร็จแล้วก็เดี๋ยวก็อาจจะอาจมันอาจจะคิดไปคิดมามันอาจจะไม่เยอะก็เลยเดี๋ยวสั่งทางเฟซเอา
ปล่อยเสื้อเลยดีกว่าอย่างเงี้ย อะไร
เพราะว่าดูจากการที่ไปลงข้อความในทะเบียนเมลแล้วอ่ะมันมีแค่ร้อยกว่าคนเองแสดงว่ามันมีคนสั่งไม่เยอะก็เลยคิดว่าสั่งในเฟซเอาดีกว่าง่ายกว่า
เนี่ยจิตใจเราอะ ใส่มากหมายถึงเหม่งพี่เหรอ ขออนุญาตเป็น FC ใหม่ คู่นี้ฮา ไม่ได้ฮาจริงๆตั้งใจอยากหวานมากเลย แต่มันได้แค่นี้ <laughs> แพ็คเสื้อให้เสร็จก่อนค่อยแบตหมด แพ็คเสื้อเสร็จแล้วค่ะ ก็คือกำลังเก็บอยู่
ไปกลับห้องนี่
หักค่าแรงพี่เบลด้วย
หักค่าแรงอะไร
<laughs> อันนี้พี่เบิร์ด พี่เบิร์ด พี่เบิร์ดคือหล่อสุดนะทุกคนโอนตังค์ให้พี่เบิร์ด ค่าแรงพี่เบลกับพี่พี่มอสโอนให้พี่เบิร์ดคนเดียว อันอันนี้พี่มอส พี่มอสทำท่าเหมือนเหมือนเสร็จแล้วจริงๆไม่ได้แพ็คสักตัว จับเฉยๆ <laughs> จับเฉยๆไม่ได้แพ็คสักตัว แบตหมดแล้วนะ
แล้วจะกลับมาไหมเนี่ย
ฮะ
กลับมาไหมเนี่ย
กลับมาไหมคืออะไร
ไม่แล้วแบตหมดแล้วจะมาอยู่ไหม
จะไลฟ์รอเหรอ
อืมอืม
ได้เพราะว่าวันเนี้ย
รีบมา
เพราะว่าเดี๋ยวเอาของขึ้นรถแล้วก็เข้าห้องเลย ไม่ได้มีไม่ได้มีของไม่ได้มีกล่องอะไรเก็บ
โอเค
ก็ก็ไลฟ์ไลฟ์รอเรานะ เดี๋ยวดูแบตก่อน แบตเหลือสามเปอร์เซ็นต์นะ
อ่ะไปไปวางไปก่อน
bye bye นะทุกคน เดี๋ยวมาใหม่ ถ้าพี่มิ้นรอ เดี๋ยวจะมาใหม่
รอนานๆมันอาจจะบั่นทอนหัวใจ
ไปละไปละไปละ
อย่าให้รอนานไป
หมีภูเธออยากกินน้ำผึ้งไหม
อยากกินน้ำอย่างอื่น
ฮะ พูดว่าอะไรนะ
อยากกินน้ำอย่างอื่น
น้ำแร่หรอเสียวนี่หมดแล้ว
เช่น เป๊ปซี่
หมด เสียใจด้วย
เร็วๆเหลือสามอ่ะก้อนอ่ะแบตอ่ะ
ทำไมพี่ดูเขินขนาดนั้นเลยเหรอ ดูรู้เลยว่าพี่เขินนะมั้ง
อืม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  กินน้ำเป๊ปซี่ ไม่ใช่กินน้ำอะไรคิดไปไกลอ่ะเรา อันเน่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 
บ้าพูดแล้ว เอาขำ
แล้ว เป็นแฟนกันนะทุกคนเนี่ยพี่สองคนเป็นแฟนกันทุกคนไม่ต้องคิดเยอะพี่สองคนเป็นแฟนกัน
ไปแล้ว เสียทรง
พี่สองคนเป็นแฟนกันทุกคนไม่ต้องคิดเยอะพี่สองคนเป็นแฟนกันอย่าเขินอย่าเขินที่นักคู่เป็นแฟนกัน กินกันก็ปกติกินกันก็ปกติ
เธอกินไม่ค่อยปกติไง
อะไรอะไรอะไม่ปกตินี่คือ
เธอกินไม่ค่อยปกติ
ยังไงกินไม่ปกติ
ไปดีกว่าแบตหมดแบตหมดพอดีเลย แบตหมด
เดี๋ยวใช้บัตรโดราเอมอน เร็วๆอยากโดนกินป่ะเร็ว
เขิน <laughs> อะไรไปแล้ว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 น้องลินหลีน้องลินหลีไปอยู่ฝั่งพ่อบ้านเดี๋ยวพี่กวางจะไปแล้ว มานานยังครับมานานจนแบตหมดแล้วครับเดี๋ยวรอพี่มิ้นเอ๊ะเดี๋ยวพี่มิ้นรอพี่กวางเดี๋ยวพี่กวางจะมาใหม่ไปชาร์จแบตก่อน โอเคไหม พี่นักวิ่งขอบพระคุณมากๆนะคะสำหรับสละนี้ไม่รู้ว่าละกำกับสละมันคืออันเดียวกันไหมแต่ว่ามันอร่อยมากๆขอบพระคุณค่ะ
เขาเปลี่ยนชื่อไงจากเมื่อก่อนมันเป็นระกำแล้วมันทำให้ดูแบบดูแบบว่าไม่ค่อยดีเขาก็เลยเปลี่ยนเป็นสละ
มั่ว มันมันสละมันลูกยาวๆละกำมันลูกกลมๆเล็กๆมั่ว
ก็เหมือนแห้วกับสมหวังไง
ไม่จริง เราไม่เชื่อเธอหรอกหมีภู
อืม ก็เหมือนกวางกับคุณครูนกกระจอกไง
คนละอัน มันคนละคนแล้วอย่างเงี้ย
<chuckles> เป็นคนเดียวกันมันตื่นมาแล้วมันก็เป็นคุณครูนกกระจอกเลย
น่าเห็นบอสเขาบอกว่าคนละอย่างกันค่ะพี่มีน
ไม่น่าอ้วนจังอะ ติ๊กตอกมันไม่มีกล้องแบบ V shape บ้างเหรอ
ก็เธอกินเราเข้าไปเธอในหน้าบวม
ไอ้
อุ๊ยขอบคุณนะคะน่ารักมากๆ
คือกินแคบหมูไปปวดฟันมากเลยน่ะ
ไปแล้วพี่ๆเขาเก็บของอยู่ไอ้กวางนี่นั่งฝอยฝอยฝอยขัดหม้ออยู่คนเดียวบ๊ายบาย เดี๋ยวมาใหม่เดี๋ยวมาใหม่
รีบๆมา
ไม่ล็อกค่ะไม่ล็อก มันพอไหมอ่ะ ไม่มันมันเยอะกว่ารอบที่แล้วอีกอ่ะมอส มอดเธอไม่ฟังเราสักอย่างเลยนะมอดนะ พี่เบลล่าพี่เบลล่า พี่เบลล่าบ๊ายบายนะคะพี่เบลล่านะคะ